ฟางกองบุญใหญ่ต้นกระลำบางเพิกใหญ่
วันนี้นี่ก็ได้มาหลอกงานบุญอยู่ทางไทยนะพี่น้องบุญธาตุพนมเนาะพี่น้องแต่นี่ก็คือบ่ได้มา
กองบุญวัดหัวเวียงรังสีร่วมปักต้น ผ้าป่าต้นกองบุญได้ตามกำลังศรัทธา
แต่ก็เลยมานำยานะพี่น้อง
ยาคำว่ารับน้ำมนต์น้ำบานมานี่แม่นี่
ปลาน้องปลายให้แหล่เบิ่งเนาะ
เรือไม่สวรรค์เรือว่าที่ไม่นี่เหลือนิดเดียวนี่
มาแต่เช้าๆนะพี่น้องมาฮอดพี่ก็จนซอยเพราะว่าแต่บ้านนี้ขึ้นมามันก็ใกล้เติบเนาะตอนนี้เขากำลังสิย่างขึ้นไป
ปักในต้นฟางด้านหน้าก็ได้ยอดตู้ก็ได้โยม ยับเข้ามายับเข้ามาหน้ากองห้อยการเด้อให้รถสำรองคนแรงแน่โยม
อยู่ในโตนาวัดเนาะพี่น้อง
ยับเข้ามายับเข้ามา
คนก็หลายเนาะ ตอนนี้เขากำลังสิย่างขึ้นเนาะพี่น้อง
ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอัง สาวบุรีรัมย์ คน รอที่ต้อง
ต่างช้าง
ซื้อลอตเตอรี่เหรอ
บ่
ถึงแล้วมื้อนี้ได้ มื้อนี้ได้หรือบ่ สร้างพี่น้อง นี่สร้าง เดี๋ยวเราเพื่อให้สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเผื่อยางขึ้นฮอดนี่ก็ใกล้เติบเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดทางเข้าหน้าวัดเลยเนาะพี่น้องคนหลายแฮงเนาะ
อันคนหน้าลงทุนเด้อ คนไทยขาไปเดียวว่าทั้งที่ มันเสร็จลงกันเรียนกัน ครับถ้าแล้วแล้วเป็นลงตัวไหนก็ได้ครับไปถ้าแบบประชาชนลงทะเบียนก่อน
มา อยากกินอะไรเนาะ เอามา
ตั้งใจที่หลังเรา
เอามาจังค่ะอ่านะ
เอาแบบ ครับ นกเราก็เรียกตัวมันของ
อยากกินน่ะแค่กันร้อยนี่ ทุเรียน มาเอา เนาะ คนก็หลายเนาะพี่น้อง
อย่าลืมมาห้ามด้วยเด้อ ห้ามมีบอก บ็อกเซอร์ได้4ตัวครับบ็อกเซอร์80 บาทครับ จำชื่อจังหวัด
ตอนนี้ก็ข่าวมาในแต่ว่าตำรวจท่านในหอดเนาะพี่น้องคนยังหลายอยู่
รับมีดได้ครับรับจอบรับเสียงมีดเป็นบางมือ
มีแต่แนวไปตากินนะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆค่ะไม่ต้องเลือกเลยน้ำหนักเท่ากันทุกตัว
อานิสงส์แห่งการถวายทานในครั้งนี้ จงเป็นภาวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ชีวิตของพ่อข้าพเจ้า จงประสบพบเจอ แต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต
ตอนนี้เขาก็ไหว้พระแล้วเนาะพี่น้องกำลังสิออกไปหาหลอกก่อนเนาะ
อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
คนหลายแฮงมันรถถ่ายยาก
เดี๋ยวช่วยดลบันดาลปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล
เดี๋ยวเราสิหลอกก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้ อ้าวเขาเรียนไง เขาเรียน เอาไปว่ากินไปกินข้าวอยู่ใช่ เราก็กินข้าวแล้วเนาะพี่น้องค่ะกะสิมาเลาะต่อเลาะน้อยหนึ่งเฮาก็สิออกเมื่อเนาะพี่น้องคนหลายยังบ่ได้ได้หยังสักพี่น้องเอ้ย ยังก็อยากได้นะมีแต่แนวอันเป็นตะกินเนาะ น้อยสิได้เลือกส่ง
ในชีวิตตัว ตรงนี้จะช้านะครับ ถ้ารอไปข้างในเลยนะเราต้องมาต่อแถวที่นี่
ตอนนี้เรากำลังสิลงเมื่อเนาะพี่น้องคนหลายหลายเนาะ
ไปพร้อมนะไปหาเลยไป
เพราะว่าได้ถ่ายหยังหลายส่วนเนาะพี่น้องเพราะว่า
บัตรไทยบัตรมันครับอย่าถือซ้อนกันบ่เอาเอาไทยของมัน
มันคนหลายมันย่างไกลอัดพี่น้องนี่เนาะ
ตามได้เลยเป็นผู้ติดตามเจ้ามา
นี่เนาะมาฝากน้องปลายเด้อพี่น้อง
ไปเอาพ่อกับไปลบคุณข้างในคุณนะครับ
จังนั้นเฮาก็สิขวาเมื่อเลยเนาะ
ไม่ให้รวมบัตรกันนะถือไทย
นี่ <laughs> ตอนนี้นี่ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง ฮอบ่ได้ถ่ายคลิปอีหยังหลายเนาะเพราะว่าคนมันหลายแฮงเมื่อยย่างก็พอแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยมา นี่ๆเผื่อมาฮอดเฮือนก็จนว่า ค่ำมืดเนาะเพราะว่ามันไกลแต่บ้านนี้ขึ้นไปน่ะก็ เป็นร้อยกว่าลักพุ่นเลยพี่น้องร้อยปลายพุ่นจ้ะบ่ได้ได้หยังซ้ำเนาะได้มาเกี้ยงซื้อมาเกี้ยงมาให้น้องไป แล้วก็อันนี้เนาะนี่ซื้อกุ้งจะกุ้งหยังนี่ก็บ่ฮู้กล่องละ100พุ่นพี่น้องเอ้ย เงินบ่หลายเนาะเลย ซื้อซะละน้อยทำอีว่าสิบ่ได้ไปซ้ำไปกับ หญ้าเพิ่นชวนไปพาแม่หญ้าไปแล้วก็เลยไปนำซะ ต่างไปเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง เมื่อยแฮงคนหลายพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปบ่ได้หลายเลย เพราะว่าคนมันหลายแล้วเมื่อยย่างเลย เฮาก็บ่ได้ถ่ายหยังบ่ได้ซ้ำมันจีจีจีกันอยู่เนาะกับคน เดี๋ยวจะสิกินเกี้ยงบ่มา มาแม่แกะให้เด้อแพงๆสิกินหมักเกี้ยงในนี่ได้ ไฟฟ้าน่ะบ่ได้เอาไปนำน้อง เพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าเพิ่นเมื่อยดอกเอาไปนำนี่เฮาเห็นก็บ่ได้ ผักได้ผลบ่ได้กินฮอดข้าวเนาะเพิ่นดื้อแฮงแล้วก็ยังน้อยอีกพอคนผันหลายไปก็บาปเนาะพี่น้องมันแดดมันนาย มันไกลเดินทางไกลอีก เฮาเลยบ่ได้เอาลูกไป มาแม่แกะให้มา อันนี้หมากเกี้ยงนี่ถืก หมากไม้นี่ถืกอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย 4 โล 100 5 โล 100 เนาะ เฮาก็ซื้อแต่หมากเกี้ยง หมากทุเรียน เห็นหมากทุเรียนอยากกินพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ซื้อ เงินบ่หลายแล้วก็ประหยัดแหน่เนาะ ไปข้ามฝั่ง ฝั่งพี้ก็ 100 บาทเนาะ ไปขาเสียข้างพู้นก็ 100 แบบค่าเฮือ ปี้เฮือมาก็ 100 เนาะ โน โน ห้ามกินกาบมันแพง นี่ตัวนี้แม่ให้กิน <laughs> ไปพาอยู่นำแม่แหละ อยู่นำอีแม่ เอ้ย ส้มหรือหวานน่ะนะ คือเฮ็ดหน้านั่นน่ะ บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้อง มันเย็น นิกใส่ตู้เนาะ เพิ่นอันเลยอันน่ะ <laughs> มักกินคือหยังนี่ หมากส้ม ทุจ้าดู ไปพระ ทุจ้า เดี๋ยวออกไปเบิ่งอีแม่เนาะ แม่เฮ็ดหยัง แม่หยิบไข่หมากเบงบ่ โอ้ย หยำหยุบหยุบหยุบ อีลอยใหญ่จังไป อีลอยนะ เฮาบ่ได้ซื้อหยัง สูทเนาะ เบิ่งสูทอยู่ไทยก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย มีสูท สูทละ 100 นะก็มีอยู่ หามันบ่จากอันนั้นไปได้เนาะ แล้วก็ 100 200 อันนี้เฮาบ่ได้ซื้อให้ลูกจักสูทเลย ว่าสิถามมาซื้ออยู่ ซื้อสูทหนึ่งเนาะ สูทอิหยัง สูทเนื้อ หรืออิหยังนี่แหละเนาะ มันเป็นกระโปรง แซ่บบ่ เปิดใส่ลูก อันนี้ เอาตัวใหม่อะ เบิดแล้วตัวนั้น โอ้ย สูกเสือจ้ะ เอาตัวนี้แม่อะ มันในมือนะ มาแม่ถิ่มมา มาถิ่ม ถิ่มมันเปื้อนนะ ใช่เลย แล้วเช็ดมือเนี่ย แซ่บบ่